สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาฝึกอ่านคำที่ประสมด้วยสระอิ เด็กๆออกเสียงพร้อมกันนะคะ สระอิ สระอิเป็นสระเสียงสั้น เราไปฝึกอ่านคำกันเลยค่ะ ฝึกอ่านคำสระอิ ในรอบแรกเราจะอ่านสะกดคำนะคะ กออิกิ จออิจิ ดออิดิ ตออิติ บออิบิ นออินิ พออิพิ วออิวิ รอบที่สองอ่านเป็นคำค่ะ กิ จิ ดิ ติ บิ นิ พิ วิ ฝึกอ่านสะกดคำค่ะ ปออิปิ ตออิติ ปิติ มออิมิ นออินิ มินิ กออะกะ ปออิปิ กะปิ บออิบิ ดออาดา บิดา วออิวิ ชออาชา วิชา กออะกะ ทออิทิ กะทิ หออิหิ มออะมะ หิมะ ลออิลิ กอเอเก ลิเก ฝึกอ่านเป็นคำค่ะ ปิติ มินิ กะปิ บิดา วิชา กะทิ หิมะ ลิเก ฝึกอ่านสะกดคำค่ะ มออะมะ ลออิลิ มะลิ สออิสิ ลออาลา สิลา พออิพิ ทออีที พิธี ปออิปิ ยออะยะ ปิยะ คราวนี้บรรทัดด้านล่างจะเป็นคำที่มีตัวสะกดนะคะ เราฝึกอ่านกันค่ะ ลออิ งอลิง ตออิ งอติง ดออิ นอดิน บออิ นอบิน เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ กับการฝึกอ่านคำที่ประสมด้วยสระอิ ไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะ เด็กๆ อย่าลืมหมั่นทบทวนทั้งการอ่านและการเขียนนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ